บทเสริมที่สอง ดูก่อนนันทา เธอจงดูกายอันไม่สะอาดเปื่อยเน่านี้ สรีระของหญิงนั้นฉันใด สรีระของเธอก็ฉันนั้น แม้ของตถาคตหรือของใครๆก็ฉันนั้นเหมือนกันแล เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายโดยความเป็นของศูนย์ จงคลี่คลายความพอใจในภพนั้นเสีย แล้วเธอจะเป็นผู้สงบเที่ยวไป รูปนันทาภิกษุณีส่งญาณไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ได้บรรลุพระโสดาบัน และพระศาสดาทรงอบรมวิปัสสนา เพื่อมรรคผลที่ยิ่งขึ้นจึงตรัสว่า
นันทา เธออย่าทำความเข้าใจว่าสาระในสรีระนั้นมีอยู่ สรีระนี้อันกรรมสร้างขึ้นด้วยกระดูก300ท่อน รัดรึงร้อยรวบเรียงราย ไว้ด้วยเอ็น900ฉาบทาด้วยเนื้อ และโลหิต ห่อหุ้มด้วยหนัง เป็นที่ตั้งแห่งชรามรณะ ซึ่งมีความทรุดโทรมไปเป็นลักษณะ ไม่มีสาระอันใดที่พึงจะยึดถือเอาไว้ได้ หาสาระอันจะพึงยึดถือเอาไว้นั้นไม่มีเลย สิ่งควรค่าแก่การควรที่จะยึดถือเอาไว้นั้น หามีไม่ ไม่มีเลยจริงๆ
ในการจบพระธรรมเทศนา รูปนันทาภิกษุณีได้หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะเกิดญาณว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ จึงไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้น ความไม่ยึดมั่นถือมั่น จงใจทำขึ้นมาเองไม่ได้นะ ความปล่อยวางก็ทำขึ้นมาเองไม่ได้นะ ความหลุดพ้น ก็ทำขึ้นมาเองไม่ได้เหมือนกัน รวมทั้งญาณ ก็ทำให้เกิดขึ้นเองไม่ได้เหมือนกัน พ.นวลจันทร์